เข้าสู่เซปักตะกร้อคู่พิเศษนะก่อนที่เราจะชมการแข่งขันตะกร้อในรอบรองชนะเลิศแล้วก็ชิงชนะเลิศนะสี่ทีมนะครับสี่ทีมว่าใครจะคว้ารางวัลนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะ หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็สี่ทีมนั้นได้รางวัลแน่นอนนะครับ ตอนนี้นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับทางหน้าของ วี ไอ พี ทางทีมจากปลวกแดงครับเป็นทางด้านนายอำเภอสกลกรกฎนะครับ เป็นหัวหน้าทีมครับ และอำเภอเมืองระยองครับในเสื้อระยองสีฟ้าฟ้าสีน้ำทะเลนี่นะครับ สำหรับนายอำเภอสกลกรกฎนะครับ ก็เป็นนักตะกร้อนะครับหลายรุ่นหลายระดับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเยาวชนแห่งชาตินะครับเยาวชนแห่งชาติสมัยที่เป็นเยาวชนอยู่นะครับเคยเข้าร่วมนะครับ กีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งประเทศไทยนะครับกีฬาแห่งชาตินะครับ กีฬาอุดมศึกษาแห่งประเทศไทยนะฮะแล้วก็กีฬามหาวิทยาลัยนะฮะก็เป็นตัวแทน ของ สถานที่ต่างๆนะครับสำหรับนายอำเภอปลวกแดงนะครับก็เป็นนักกีฬาแล้วก็เป็นผู้นำของเราด้วยนะครับ รู้สึกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับก็คือปลวกแดงนี่เป็นเมืองกีฬาครับเมืองกีฬาจริงๆครับตอนนี้ ก็ นายอำเภอก็เป็นนักตะกร้อนะครับทางผู้กำกับนะฮะทางผู้กำกับขออนุญาตนะครับ เป็นนักวิ่งมาราธอนนะครับวันนี้ผู้เล่นของ นอกจากนายอำเภอสกลกรกฎนะครับแดนหน้าตรงหน้าตรงหน้านะฮะอ่า คู่หน้าก็จะเป็นทางทางด้านของ ร้อยตำรวจตรีสมเกียรติภักดีนอกหรือว่าผู้หมวดเก๋นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคนครับเป็นทางด้านของโจ้ปลวกแดงนี่ครับ โจ้ปลวกแดง <laughs> นายอำเภอปลวกแดงกับนายอำเภอเมืองอันนี้คือชื่อทีมเลยนะฮะชื่อทีมนะครับ
ไอ้ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์เนี่ยมันบ่เห็น สวัสดีครับอยู่ที่สนาม สนามอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับวันนี้ คู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่พิเศษครับ โอ้นานๆเราจะเห็นแบบ นายอำเภอนะครับนี่คือ ระดับนายอำเภอ เมืองระยองนะครับพบกับนายอำเภอปลวกแดงครับ ถือว่าเป็นคู่พิเศษที่น่าสนใจมากครับในค่ำคืนนี้ สำหรับคนที่ชื่นชอบครับในกีฬาเซปักตะกร้อนะครับก็สามารถมาชมบรรยากาศสดๆได้เลยนะครับที่สนาม ตะกร้อชมรมตะกร้ออำเภอปลวกแดงนะครับอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ
เอาละฮะตอนนี้รอผู้ตัดสินนะฮะตอนนี้นักกีฬาทั้งสองทีมก็กำลัง warm up นะฮะ
ใช่ครับนายอำเภอครับ คือน่าสนใจมากนะครับก็ถือว่าเป็นตะกร้อ ระดับนายอำเภอนะครับ
เอาละฮะเดิมพันกันนะฮะตอนนี้ฮะ เดิมพันก็คือสับปะรดหนึ่งตันกับทุเรียนหนึ่งตันนะครับ
นายอำเภอใช่ครับนายอำเภอครับฝั่งนี้นายอำเภอเมืองระยองครับ
เออ
ฝั่งนู้นนายอำเภอ
นี่ฮะเสียงแมนยูเริ่มมาแล้วนะครับแมนยูเชียร์แล้วนะฮะตอนนี้
ปลวกแดงนะครับถือว่าเป็น นายอำเภอถือว่าเป็น
เอาละครับมอบไมค์ตรงนี้นะครับ
ทีมทีมเหย้านะครับ
เสียงเพราะๆหวานๆจากคุณธนไพฑูรย์ยอดเจริญนะครับรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลปลวกแดงและกรรมการส, สมาคมกี กีฬาแห่งจังหวัดระยองนะครับ เชิญครับ
นานๆเราจะได้ชมนะครับระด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 ับนะครับผู้ใหญ่
โอ้สุดยอดจริงๆนะครับขอบคุณพี่เจตนิพัฒน์ ดินสารนะครับพิธีกรประจำสนาม
ผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่อ่าต้องบอกว่าถ้าเป็นสมัยก่อนก็ต้องเป็น
ซึ่งอยู่คู่กับเรามาหลายวันเลยทีเดียวนะฮะ
เจ้าเมืองนะครับเจ้าเมืองหรือว่าพ่อเมืองนั่นเอง
พิธีกรในบางวันก็จะเป็นหมวดเก๋ด้วยนะครับแต่วันนี้ทำหน้าที่เป็น
นะครับมาเล่นกีฬาเซปักตะกร้อครับ
นักตะกร้อนะครับ
ซึ่งในอดีตนะครับนายกอำเภอ
ส่วนนักตะกร้อฝั่งอำเภอเมืองนะครับที่เห็นอยู่ในชุดลายทะเล
ปลวกแดงระยองเนี่ยท่านเคยเป็นนักกีฬา
นะครับระยองใส่เสื้ออนุรักษ์ลายทะเลระยองนี่คือทีมเมืองระยองนะครับก็จะนำโดยท่านนายอำเภอนะครับเมืองระยองนะครับและก็จะมีคุณตู้สันติรัตนพงศ์นะครับคุณสุพันธ์วัยคำหรือพี่พันธ์นั่นเองนะฮะ
ที่เคยเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาตินะครับ
โอ้โหนะฮะในทีมของเมืองระยองท่านนายอำเภออนุสรณ์นะครับกำลังวอร์ม โอ้โหเมื่อกี้สัมภาษณ์นักกีฬาคร่าวๆนะครับโอ้ไม่ธรรมดานะฮะดีกรีก็พอสมควรแหละครับ หันมาดูฝั่งของ ปลวกแดงนะครับปลวกแดงทีมเหย้านะครับซึ่งซึ่งก็นำทีมโดยท่านนายอำเภอสกลกรกฎนะครับซึ่งท่านเองนอกจากจะเป็นนักกีฬาตะกร้อแล้วท่านก็เป็นนักกีฬาฟุตบอลด้วยนะครับ
ขออนุญาตหัวหน้าทีมด้วยครับ ขออนุญาตหัวหน้าทีมด้วยครับ
แล้วก็มี ในทีมก็ยังมีหมวดเก๋ นะครับและก็มีพี่โจ นะฮะ นะครับตอนนี้เอานะครับเราจะเริ่มทำการแข่งขันแล้วผู้ตัดสินอาจารย์หลังสารัตน์เรียกหัวหน้าทีมแล้วนะครับ กำลังจะเข้าสู่การแข่งขันแล้วนะครับพิธีกรในการภาค ตะกร้อนี้เดี๋ยวเราก็คงจะ จอยจอยกัน
เนี่ยได้มา
เอาละครับ เกมแรกนะฮะจะเสิร์ฟแล้วนะครับใครได้เสิร์ฟครับ ใครได้เสิร์ฟโอ้โหท่านนายอำเภอ
สายว่านี่อันนี้กันเตรียมได้
อ้าวฝั่งปวก
สายเลือดดี
ท่านนายอำเภอบอกไม่มีบล็อก ไม่มีบล็อก อ่า
ต่อไปจะเป็น
อ่ะนะครับฝั่งนู้นนายอำเภอเมือง
แปรล่างโอ้โหนี่ภาษาตะกร้อเนี่ยฮะ
อ่ะฝั่งนี้ครับนายอำเภอเมืองระยองครับเป็นตัวชง
อ๋อแปรล่าง
นะครับส่วน นายอำเภอปลวกแดง
ข้ามฟรีไม่มี
เสิร์ฟหลัง
เป็น
บล็อกครับ
เส้นก่อนนะครับเซตแรก
แบ็คครับ
เอานะครับเดี๋ยว
เสิร์ฟหลังเส้นก่อนนะครับ
กำลังจะเสิร์ฟแล้วนะครับขอเสียงปรบมือด้วยต้อนรับคู่ วี ไอ พี คู่นี้ด้วยนะครับ ขอเสียงกรี๊ดดังๆด้วย ขอเสียงเมืองระยองหน่อยเร็ว
เอาละครับ
ขอเสียงปลวกแดงหน่อยเร็ว สุดยอดสุดยอด
นักกีฬาพร้อม ศูนย์ ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ครับมาแล้วครับตะกร้อคู่พิเศษครับ ระดับนายนะครับเนี่ยถ้าเป็นตะกร้อถ้าเป็นสมัยก่อนก็พ่อเมืองแล้วครับ
ไปไป
ระยองได้แต้มครับ
ไปไปแหม่
เสิร์ฟสามลูกครับ โอเคครับ
เอาละครับเราฟังผู้บรรยายจากสนามนะครับ
เฮ้ แม่ เสียงเชียร์นี่สุดยอดนะฮะทั้งสองฝั่งเลย
แดงส่งนะครับ หนึ่งต่อหนึ่ง
แม่ โอ้ย ลูกนี้ฟาดลงไปแบบสัมผัสเขาเรียกว่าพิทัศน์ทัศสัมผัสอย่างสวยงามเลยครับ เคลียร์เคลียร์โอ้โหนี่เขาเรียกว่าลูกทัสลูกทัส
สองหนึ่ง
ลูกนี้เป็นไงครับ นี่โอ้โห ลูกนี้ครับ พี่พี่เชษครับลูกนี้ลูกนะครับตะปะ
คือว่าโดดแบบหมดแรงนิดนึง
โอ้
ให้ก้าวขย่งก้าวขย่ง
ก้าวเขย่งนะลูกก้าวเขย่งนะฮะ
สองต่อสอง
ผมว่าพิธีกรผมและผู้สื่อข่าวผมนี่พากด้วยก็น่าจะมันนะครับ
เฮ้ยพี่ตู้ อย่านะพี่ตู้รถ รถเข้ายาก
ผมผมดูผมดูฝั่งอำเภอเมืองนะ ยังออมออมมืออยู่ตอนเนี้ยนะยังยังนะครับยัง ยังไม่ปล่อยของ ไม่รู้แกไปเอาที่คาดผมพระมาหรือเปล่าอ่าสีส้มๆอยู่ เปิดสิเนี่ยเปิดแล้วเอาชงที่ชงเฮ้ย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 โอ้ยยังไงยังไงครับมาถึงโอ้เปิดมงข้ามมาก่อน โอ้ได้อำเภอโอ้โหลงครับ โอ้โห ลงสิครับเต็มเต็มเลยต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี้ท่านนายอำเภอเมืองระยองท่านนายอำเภออนุสรณ์แสงกล้าชงดีมาก อ๋อ โอ้ โหท่านนายอำเภอสกลบอกว่าซ้อมมาสี่เดือน
อย่าเตะด้วยเตะปรับปรับนะบอกไว้ก่อนปรับสามปองนะ
แม่กระโดดก็ชงเนี่ย อ่าสามต่อสาม หยอดหยอดหยอดไปไปท่านนายอำเภอฟาดอีกเฮ้ยโอ้ย โอ้ยตอนแรกตอนแรกเราบอกว่าเราจะไม่ให้อำเภอเมืองได้กลับบ้าน เออ วันนี้ไม่รู้แกเอาที่คาดผมพระมาหรือเปล่าสีส้มๆ โอ้แล้วแกฟาดดีด้วย เออเออเออพี่ตู้พี่ตู้นะ พี่ตู้พี่ตู้ นี่ เฮ้ยไอ้ลูกโอ้โห นายอำเภอยังจับจุดไม่ได้นะ
ระยองระยองระยอง เฮ้ย ยังวะ
คะแนน ห้าต่อสามนายอำเภอเมืองระยองเสิร์ฟต่อ นายอำเภอโพแดงเปิดครับตัวมือชงพี่เก๋ปาดจึกมาปาดจึกมาครับปาดจึกมาพี่ตู้พี่ตู้เปิดโอ้ยฟาดอีกแล้
ลบลบลบ
ว
ลบลบให้ผมนะลบให้ผมนะ
ไอ้
โอ้บังเหลี่ยมได้
แกมาจากปลวกแดงไอ้แกแกมาจากเมืองระยองแกก็ไม่ไว้หน้าเราเลย เออ เออนี่นะพี่ตู้นะครับพี่ตู้เมืองระยอง เออมาแกมาขนสับปะรดแล้วแกบอกเอารถสิบล้อมาแล้วด้วย
บังเหลี่ยมบังเหลี่ยม
ท่านนายอำเภอเมืองระยองเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับเสิร์ฟจอดจอด นี่เหยียบเหยียบเหยียบโอ้ยข้ามครับ นายอำเภอสกลตอนแต่สันแบงค์หยอดโอ้ หมวดเก๋หมวดเก๋ เออบ้านไร่สี่เสา เออ เออไปชมรมตะกร้อปลวกแดงด้วยแล้วก็แกเป็นเจ้าของบ้านไร่สี่เสา เออ โอ้นะครับ แกพี่เก๋นี่แกปลูกเมลอนไว้ขายนะแต่มีแต่เพื่อนไปขอหมดไม่ได้ขายหรอกปีปีหนึ่งอ้าวเซอร์โอพี่ตู้เสียทรงนะครับตีเตะข้ามไป นะครับ ไม่เคยคิดว่าจะได้ขายเลยมีแต่แจกเพื่อนหมดนะครับพี่เก๋เรา ลูกเสิร์ฟนายอำเภอสกลกรกฎเสิร์ฟเดินนิ่มมาแบบจอดๆนะครับชงโอ้โห ท่านนายอำเภออนุสรณ์แสงกล้านี่ชงดีมากพี่เก๋ปาทิพย์เออเออเออ ปาดปาดแล้วมียกมือเยอะเย้ยเขานิดนึง อ๋อขอโทษขอโทษนะเอายกมือขอโทษ หกต่อหกครับคะแนนเหมือนครับนายอำเภอสกลเสิร์ฟครับ ผมเปิดดีมากครับเปิดแล้วชงดีด้วยนี่โอ้โห เดี๋ยวพี่ตู้ม้วนตัวไม่ทันนะพี่ตู้ม้วนตัวไม่ทัน แกพี่ตู้แกติดสร้อยพระหลวงปู่ทิมอยู่นะครับม้วนตัวเมื่อกี้ติดสร้อยพระไปนิดหนึ่ง เป็นนายอำเภอปลวกแดงนายอำเภอสกลกรกฎเสิร์ฟต่อ หยอดมาทางมือชง มือเปิด นายอำเภอเอาจอดเปิดโอ้ย ขอเวลานอกได้นะครับเกมนี้ขอเวลานอกได้ นะครับ อ่าเป็นลูกแปรนะแปรล่างครับ ลูกเสิร์ฟแปรข้ามนะครับ ไม่มีบล็อกนะครับเขาเรียกบล็อกสะอาดนะครับ นี่เอ้ยลูกหลอกพี่ตู้หลอก แกหลอกไปแกก็ยิ้มไปนะ แกเป็นนักกีฬาที่มีความสุขของแกมากเลยพี่ตู้เรานะครับ ลูกนี้เป็นลูกเสิร์ฟของนายอำเภออนุสรณ์แสงกล้าเสิร์ฟแบบจืดๆเข้าไป ยิงเข้าไปเสิร์ฟ พี่เก๋พี่เก๋หยอดอีกแล้วพี่เก๋เจอลูก sunback เลย โอ้โหลูก sunback พี่ตู้ โอ้โห ตอนแรกมองไกลๆแกนึกว่าแกเป็นถั่วแระนะไม่ใช่ถั่วแระเชิญยิ้มนะไม่ใช่นะแกคาดผมเหมือนเฉยๆ ตอนแรกผมนึกว่าแกเป็นถั่วแระเชิญยิ้ม เออ ลูกนี้ นายอำเภออนุสรณ์อ้าวมงข้ามมาก่อนเปิดดิชงดิ sunback อีกแล้วโอ้โห โอ้ย แม่ลูกทีเด็ดของแกเลยครับ เอาแล้วครับเสียงเสียงเมืองระยองมาแล้ว เสียงเมืองระยองมา นายอำเภอปลวกแดงได้นายท่านนายสกลเปิดเบาๆโอ้ย ไม่ผมดูแล้วแม่นายอำเภอไม่เท่าไหร่ละ มือโขกผมมาโดนไปสองป๋องนะ เออ มือโขกผมเมื่อสักครู่นี้โดนไปสองป๋อง หลายป๋องหลายป๋องแล้ว นี่โอ้โห นายอำเภออนุสรณ์แกไม่ธรรมดานะแกเลือกเสิร์ฟแบบแล้วดูแกชงครับแต่ละลูกไม่มีล้นไม่มีล้นแบบชงเหลือเหลือ ชงเหลือเหลือชงเหลือเหลือ นะครับ ที่แกบอกว่าเอารถสิบล้อมาสงสัยว่าจะมาขนสับปะรดปลวกแดง โอ้โห นี่นายอำเภอสกลเปิดดิ พี่เก๋ทำไงพี่เก๋มงหยอด นายอำเภอยังแตกข้ามไปด้วยได้อยู่ นายอำเภอปลวกแดงนายอำเภอสกลแก้มา พี่ตู้พี่ตู้ทำแบ็กอีกแล้วโอ้โห
ขอเวลานอกครับ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ขอเวลานอกแล้ว นะครับผมบอกแล้วนะครับว่านายอำเภอสกลกรกฎซ้อมมาสี่เดือนนะครับ ใส่ผ้า เออแกเล่นด้วยแกเอาผ้าจีวรพระมา ตอนนี้ ทีนี้ นายนายครับวันนี้นายจะแก้ยังไงบ้างครับตรงนี้คะแนนตามอยู่ครับนาย
เดี๋ยวแก้เซตสอง เซตสอง เซตสามมีสองเซต
ไอเรื่องที่ว่าจะเอาทุเรียนเขาเนี่ยตอนนี้สับปะรดเราหนึ่งตันพร้อมหรือยังครับนาย
อยู่อยู่หลังอำเภอหลังอำเภอ
ทุเรียนทุเรียนทุเรียนสงสัยจะไม่ได้กินแถมจะเสียสับปะรดด้วยนะดูแล้วเรา เออ นะครับ ตอนนี้ แม่ ท่านนายอำเภอนะครับเมืองระยองท่านนายอำเภออนุสรณ์ท่านนายอำเภอซุ่มซ้อมมานานมากไหมครับเนี่ย
ประมาณสามวัน
คือดูแล้วปลวกแดงนี่อ่อนมากเลยครับ
แข็งครับแข็ง
แข็งยังไงครับ
แข็งแต่อ่อน
เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาเสียงเชียร์เมืองระยองว่าไง ปลวกแดงยอมไหมปลวกแดง เออ
ลาพร้อมครับ
เอามา ต่อครับนะครับ
อำเภอเมืองระยองได้ส่งต่อครับ
อำเภอเมืองระยองเสิร์ฟต่อแต้มเท่าไหร่ครับ
สิบสองต่อแปด
สิบสองต่อแปดเมืองระยองนำสี่แต้มเอา นะครับตอนนี้ต้องบอกว่าปลวกแดงขาเขียวอ่อนหมดแล้วครับตอนนี้ แล้วท่านนายอำเภออนุสรณ์แสงกล้าบอกว่าซ้อมแค่สามวัน นะครับ อ่า มาแล้วตอนแรกเราว่าจะไม่ให้เขากลับบ้าน
สิบสามต่อแปด
สิบสามต่อแปดตามห้าแต้มครับ เปิดดี ชงดี ตัวปาดทำงานอ่ารอครับ
ปลวกแดงได้แต้ม แดงส่ง
อ่าพูดง่ายๆคือแกก็ปาดไม่โดนเหมือนเดิมนะแต่ก็ยังล้มอยู่นะ ท่านพี่เก๋เรานักมวยเก๋
ต่อสิบสาม
ลูกเสิร์ฟของนายอำเภอสกลกรกฎเปิดยกมาหลังครับ ตัวเปิดเมืองระยองเปิดดี ได้โอ้ยโอ้ย
ระยองได้แต้ม
ตอนแรกก็นึกว่าแกมาขำๆนะครับไอเราก็นึกว่าเขามาขำๆเออ
สี่ต่อเก้า
เขามาขยำเราชัดๆนี่อ่าพี่เก๋ไม่ยอมแล้วโอ้โหยังได้อยู่ โอ้โหทักษะทักษะตะกร้อของท่านนายอำเภอเมืองระยองไม่ธรรมดานะครับเมื่อสักครู่นี้ แกะนะครับแกะข้างเท้านะครับเขาเรียกว่าลูกแกะล่างเท้านะครับ อ่ แม่ตอนแรกเรานึกว่าเขามาขำๆ
สิบต่อสิบสี่
สิบต่อสิบสี่ตอนนี้นายอำเภอปลวกแดงตามสี่แต้มครับ ตัวฟาดทำงานอีกแล้วโอ้โห ฟาดลงทุกลูกพี่โจพี่โจปลวกแดงเอาไงพี่โจ ต้องแกะแล้วนะพี่โจต้องแกะแล้วนะ
ห้าต่อสิบ
ลูกเสิร์ฟของนายอำเภออนุสรณ์แสงกล้าเปิดดิ พี่เก๋เหยียบโอ้โห
เมืองปลวกแดงได้แต้ม
นี่มาแล้ว มาแล้วครับลูกเหยียบพม่าของปวดเก๋นะครับนี่ลูกเหยียบพม่านะครับผม นะครับเขาเรียกว่าลูกเหยียบมินออนไลน์
สิบเอ็ด ต่อสิบห้า
เอาลงครับลงครับโอ้
เมืองปลวกแดงได้แต้ม
ผมดูจากสายตาท่านนายอำเภอสกลกรกฎแล้วให้กำลังบอกว่าอ่อยครับตอนแรกๆอ่อยอยู่
สิบสองต่อสิบห้า
นะอ่อยอยู่อ่อยอยู่อ่าตอนนี้เอาจริงแล้วข้ามครับตอนนี้ต้องข้ามครับสิบสองต่อสิบห้าตามสามแต้มพี่เก๋ทำไงโอ้โห โอ้โห
เมืองปลวกแดงได้แต้ม
เอ๊ะ มีโอ้โหปากใส่ท่านนายอำเภอเมืองระยองขนาดนั้นอ่ะ
สิบสามต่อสิบห้า
เราจะมีเรื่องไหมเนี่ย เออยกมือไหว้แล้วนะเออเออเออโอ้โหลูกเตะหลอกแล้วเมื่อสักครู่นี้ เออเออ อ่าทีมปลวกแดงเริ่ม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 คึกแล้วเริ่มคึกระยองว่าไง
สิบสี่ต่อสิบห้า
อ่าตามหนึ่งแต้มครับนายอำเภอสกลอ้าวลูกเกรงใจลูกเกรงใจ
เมืองปลวกแดงได้แต้ม
พี่ตู้บอกของผมของผม
เมืองระยองขอเวลานอกครับ
อ่าพี่ตู้ก็บอกของผม ตอนนี้เมืองระยองขอเวลานอกครับ ตอนนี้ทางเมืองระยองนี่นวดแล้วนะครับจับเส้นจับเส้นจับเส้น คิดว่าท่านนายอำเภออนุสรณ์นี่จะขึ้นไปเป็นตัวฟาดเองบ้างไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะอาจจะได้ขึ้นฟาดใช่ไหมครับผม มาได้มาได้นะครับเดี๋ยวเราอาจจะได้เห็นท่านนายอนุสรณ์แสงกล้าขึ้นไปฟาดนะเออ อะไร พี่ตู้ยังไหวอยู่นะพี่ตู้ ไหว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  สำหรับทีมปลวกแดงพี่ตู้มองไงบ้างครับผม หวานเจี๊ยบโอ้โห พี่ตู้บอกทีมปลวกแดงหวานเจี๊ยบเลยอ่าโอ้โห อ่าสับปะรดหวานเจี๊ยบ เอายังไงยังไงปลวกแดงจะรวมพลัง อ่าเอาจริงยังพี่โจ
จริงแล้วครับผม เมืองปลวกแดงจะได้ส่งก่อนครับ
เอาจริงแล้วนะปลวกแดงบอกเอาจริงแล้ว
สิบห้า ต่อสิบห้า
ยกแล้วครับโอ้โหเสร็จครับแบ็ค พี่เก๋ยังไงพี่เก๋แก้ด้วยซ้าย สามโอ้โห โอ้โหแกไม่ธรรมดาจริงนะพี่ตู้ พี่ตู้เมืองระยองไม่ธรรมดาครับ
สิบหกต่อสิบห้า
โอ้
เมืองระยองได้แต้ม
โอ้โห โอ้โห ลูกนี้สุดยอดเลย นะครับ ที่จริงลูกออกนะพี่โจเก้าวิ่งเข้าไปเก็บไปก่อนนะครับ พี่โจพี่โจพี่โจวิ่งเข้าไปเก็บครับ
สิบเจ็ด ต่อสิบห้า
ลูกเสิร์ฟมาของนายอำเภออนุสรณ์แสงกล้า อ่าหลอกหลอกหลอก เออเอาคืนนะ
แดงได้
อ่า พี่โจห้าหลาเอาคืนนะโจบวกแดงเอาคืนครับ
ต่อสิบเจ็ด
นายอำเภอมาไปครับโอ้โห
แดงได้แต้มครับ
บวกแดงสู้ๆมาแล้วครับ ตอนนี้นายอำเภอสกลกรกฎเป็นฝ่ายเสิร์ฟต่อครับ
สิบเจ็ดต่อสิบเจ็ด
ตอนนี้สิบเจ็ดเหมือนครับ ยังไง เอ้ยอยู่อยู่อยู่พี่ตู้โอ้โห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 พี่เก๋ยังไงโอ้ย
เมืองระยองได้แต้มครับ
นายอำเภอเมืองระยองได้แต้มครับ สูสีมากครับสูสีมากครับ
สิบแปดต่อสิบเจ็ด ลูกดีครับ
โอ้โห ลูกปาดพม่ามาแล้วนะครับลูกปาดพม่าของหมวดเก๋นะครับมาแล้ว ต้องบอกว่ามันจริงๆนะครับคู่นี้นะครับ
สิบแปดต่อสิบแปด
นายอำเภอเมือง ระยองจะตั้งรับยังไงครับ เสิร์ฟออกครับ
สิบเก้าต่อสิบแปด
สิบเก้าต่อสิบแปดครับตะกร้อไม่มีดิวนะครับที่เปลี่ยนแต้มรวด โอ้โหนายอำเภอเมืองระยองแกชงดีนะครับ โอ้โห
เมืองระยองได้แต้มครับ
set point นะครับ set point เป็น set point ครับโอ้โหแกชงดีมากนะครับ ท่านนายอำเภออนุสรณ์แก่เก้าแกไม่ธรรมดานะครับแกชงแต่ละลูกนี่นิ่งๆเลยพี่ตู้มีเวลากินเลย
ยี่สิบ ต่อสิบแปด
ยี่สิบต่อสิบแปดแแต้มเดียวเกม
เสียครับเสียครับ ปลวกแดงได้แต้มครับ
คะแนนครับ
เก้าต่อยี่สิบ
สิบเก้าต่อยี่สิบครับ ยังเป็นเกมพอยอยู่
เสียครับ
เอาแล้วนะครับ ชิงดำนะครับสำหรับเซตนี้นะครับชิงดำครับ เกมนี้ชิงดำครับเกมนี้ชิงดำครับ ไม่มีดิวนะครับแต้มเดียวเกมไม่มีดิวครับ
ไม่มีดิว ยี่สิบต่อยี่สิบ
โอ้ย
ผลการแข่งขันในเซตแรกนะครับ
เกมแรกเป็นของอำเภอเมืองระยองครับ อำเภอเมืองระยองส่งเสียงหน่อย ส่งเสียงหน่อย ส่งเสียงหน่อย
นักกีฬาพักสองนาทีครับ
นักกีฬาพักสองนาทีเอ้าอำเภอเมืองระยองเขาบอกว่าเขาจะต้องมีรายการเต้นนะครับเพื่อเชียร์ท่านนายอำเภออนุสรณ์แสงกล้า นักเต้นพร้อมไหม นักเต้นพร้อมไหมทุกคนช่วยกันร้องหนึ่งสองสามฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้หน้าตู้หงหน้าตู้หงให้ทรงตู้เปียกทรงตู้เปียกทรงตู้เปียกให้เสื้อตู้เปียกเสื้อตู้เปียกเสื้อตู้เปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หงให้ทรงตู้เปียก แบบตับเต้า เป็นแม่กี่ยัง แม่กี่หงแม่กี่หงแม่กี่หง อ่ะตามสบายตามใจเขาเลยครับ อ่ะเกมแรกเป็นของนายอำเภอเมืองระยองนะครับเซตต่อไปขอส่งไม้ต่อไปให้พี่เกตพาดนะครับ
กดดันกันอีกแล้ว อ่าแล้วเซตแรกนี่เป็นของเมืองระยองนะครับแม่ท่านนายอำเภอ อนุสรณ์นะครับ แสนกล้า นักกีฬาสลับข้างนะนักกีฬาสลับข้างครับ อ่าแล้วฮะต่อไปแบ็คนายอำเภอนะฮะแผนคู่หน้าเป็นโอเพ่นนะครับ เราไม่เรามีกติกาอยู่ให้นักกีฬา กติกา เมื่อสักครู่นั้นมีห้าสิบอัพนะฮะแล้วก็มี มีคู่หน้านะครับในการเสิร์ฟก็จะเป็นแปรล่างนะครับแปรล่างนะครับ นักกีฬาหมุนด้วยครับหมุนด้วยครับ สลับแดน ไม่แน่ใจฮะว่า <laughs> เดี๋ยวนะฮะเซตสองเซตสองจะเป็นจะเป็น open รู้สึกจะมี open ด้วย
มันก็ คนละอย่างครับมันก็หลายหลายอย่าง
ก็ ยังนายอำเภอก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิม นักกีฬาสลับสลับสลับข้างเลยฮะสลับข้างเลยครับ อ่าไม่สลับใช่ไหมฮะ โอเคนายอำเภอบอกไม่ต้อง นายอำเภอสกลบอกไม่สลับนะไม่สลับครับ
มาเที่ยวครับมาเที่ยวพี่เขาพี่เขาชวนครับพี่เขาอยู่โคราช
ตอนนี้อำเภอเมืองนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์เซตนะครับ
มันก็เลยเป็น
สูสีครับยี่สิบต่อยี่สิบเอ็ดครับ ท่านที่ต้องการจะปิดทองหลวงพ่อโพนะครับก็เดินไปฮะจะมีกองอำนวยการอยู่นะครับบริเวณตรงศาลานะครับ ไปสักการะบูชาพระคู่บ้านคู่เมืองนะครับหลวงพ่อโพ ศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองนะฮะ ประวัติของหลวงพ่อโพนั้น พี่น้องชาวบ้านค่ายน่าจะทราบดีเพราะว่าหลวงพ่อโพเนี่ยฮะ ทางปลวกแดงไปนำมาอัญเชิญมาประดิษฐานเมื่อประมาณหกสิบเอ็ดปีละหกสิบเอ็ดปีนะฮะปีนั้นปีสองพันห้าร้อยเจ็ด สองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับชาวปลวกแดงนั้นไปอัญเชิญมาฮะไป อัญเชิญมาจากวัดหนองกระบอก หนองกระบอกนะฮะหนองลันลอกบ้านค่ายนั่นเองนะครับ ก็ประมาณหกสิบเอ็ดปีแล้วครับหกสิบเอ็ดปี นะครับ
ขออนุญาตสื่อสาร
อ่าโอเคครับ
เมื่อสักครู่นี้ครับผมไปสัมภาษณ์ท่านนายอำเภอเมืองระยองมาแล้วนะครับท่านนายอำเภออนุสรณ์แสงกล้านะครับเกี่ยวกับเรื่องเซตแรกนะครับท่านนายอำเภออนุสรณ์บอกว่าต้องบอกว่าเซตแรกเนี่ยพวกแดงเก่งมากเลยนะครับแต่ต้องขออภัยที่